สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับทนายรณรงค์มาบันทึกเทปรายการสุดจัดปนัดดานะครับอยู่ที่ธัญบุรีนะอยู่ที่คลอง4คลอง5ที่สตูดิโอระหว่างกำลังรอคุณบุ๋มปนัดดาเขาเปลี่ยนชุดอยู่นะผมก็จะมาบันทึกเอาไปลง YouTube บ้างนะเพราะเห็นมีคนมาถ่ายรายการแล้วเขาไปลง YouTube ผมก็จะลงบ้างนะ วันนี้ครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องคดีข่มขืนนะครับว่าทำไมมันถึง มีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทั้งๆที่กฎหมายมันหนักแล้วทำไมถึงได้ยังไม่มีคนหวาดกลัวเลยนะคนก็ยังอย่างล่าสุดที่สงขลาเนี่ยน้องมาเติมน้ำมันนะน้องนินามเติมน้ำมันแล้วก็ คนร้ายเห็น แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามชนให้ล้ม แล้วก็ ซ้อมน้องแล้วก็ข่มขืนเอาทรัพย์สินไป แล้วย้อนกลับมาเอาประแจไปตีหัวจนตายนะโหโหดขนาดนั้นเลยนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจิตใจทำด้วยอะไรนะในทางกฎหมายเองมันก็มีความผิดนะ มันก็มีความผิดอยู่แล้วแหละ คงกะว่าจะฆ่าปิดปากพยานแล้วมั้งครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยนะ แต่เอาละวันนี้มีหลายเรื่องราวนะครับที่น่าสนใจผมไม่พูดถึงวันนี้คงไม่ได้นะครับกรณีของหนุ่มกรรชัยนะของพี่หนุ่มกรรชัยของเราเนี่ยเองหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยมีการ หัวร้อนนะออกว่าวิ่งว่าอาการหัวร้อนเลยนะผมดูในข่าวใส่ไข่นะตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่พอตอนหลังๆเนี่ยเห็น ไอ้จ่าพิชิตเนี่ยมันไปบิ้วนะในดราม่าอดีตมันบิ้วว่าเฮ้ย เขามีการไปล้อกันไงว่าคุณอิมเขาถ่ายภาพลง IG แล้วก็หนุ่มกรรชัยบอกว่าเอ้ยเขาเชื่อว่าเป็นภาพของพญานาคไอ้หนุ่มกรรชัยดูแล้วเป็นอย่างอื่นเป็นหัวหมูอ่ะพญานาคกับหัวหมูนี่คนละวรรณะเลยนะแล้วพอมีการไปคอมเมนต์แบบนี้เสร็จปุ๊บ พี่ชายของคุณอิมก็ ออกมาโพสต์ตอบโต้แล้วก็โพสต์ยาวเลยนะโพสต์ยาวเลยนะแต่เนื้อหาใจความนี่ก็เหมือนประมาณว่าไม่ถือสาหรอกอโหสิกรรมให้แล้วแต่ถึงขั้นทำให้คุณหนุ่มกรรชัยหัวร้อนเลยนะแล้วก็มีการอธิบายตอบโต้กันค่อนข้างยาวมาก อย่างแรกเลยนะครับมีคนถึงขั้นว่าไปทำสรุปเอาไว้เลยคิดดูสิว่ามันโหดร้ายขนาดไหน ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่มีการตอบโต้กันแบบนี้นะเพราะของคุณหนุ่มกรรชัยกับประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นในโลกออนไลน์นะครับ เนี่ยนะนี่ผมเอาให้ดูเลยนะปุ๊บ แล้วก็มีการท้ากันด้วยนะหนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาท้าพี่ชายของเฟี้ยวฟ้าวว่าแน่จริงให้ลอตเตอรี่ออกรางวัล ให้เปิดลอตเตอรี่ก่อนออกรางวัล7งวดนะ ว่าจะถูกไหม ถึงคิวแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันดีกว่าเป็นไงบ้าง นี่แหละครับระหว่างรอ เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปกองถ่าย ตอนนี้ไม่มีผู้ช่วยนะครับถ่ายเองตัดเองเอาไปลงใน YouTube เอง ระหว่างบันทึกเทปนี่จริงๆมีคิวโฟนอินสดในรายการทีวีของช่อง TNN ประเด็นใหญ่ด้วย รายการประเด็นใหญ่แต่ดูทรงแล้วคงไม่ได้โฟนแล้วล่ะ
อยู่ ทำอันนี้อยู่แป๊บเดียว ก้มหน้าก้มตาลงไปเลยพี่เฟี้ยวฟ้าว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อ้าวฉากเปลี่ยนไปเยอะเลย
ใช่ค่ะวางนี่ก็ได้
วางนี่ก็แล้วกัน
แต่ซับก่อนเข้าอีกสักรอบ
ได้ครับได้ครับ
ฝั่งนู้นจะต้องทำอีกรายการ ก็เลยย้ายมาฝั่งนี้
อ๋อเหรอซับอยู่นะ มีสองรายการเลยเหรอ
รายการหนึ่งของไทยรัฐ
อ๋อ
โบกมือใส่กล้อง
อืม
สวัสดีค่ะพี่ทนายคู่ใจไม่เห็นหน้าเราแล้วยังไปโบกมือของเขาอีก อยากออกสื่อแล้วเนี่ยเราอะ เขามองไม่เห็นเห็นนะมือไง
พี่ต้องมาอยู่หลังกล้องใช่ไหมห้ามออก
อยากออกสื่อเขาเห็นนะมือแต่เขาก็ไปตัดออกอยู่ดีอะ
ปุ๊ถ้าเข้ามาอย่างเงี้ยกล้วยมันจะไหม้
อะไรกล้วยจะไหม้เหรอ
กล้วย
จะไหม้ด้วยเหรอ มันไม่ตัดเหรอก็พี่วันนั่งคุยอยู่พี่วันไม่ดูเรา
พี่ร้อนนะพี่จะเดินเข้ามาพี่จะเป็นลม
นี่นะครับเรากำลัง